แทนแทน น้องใหม่ของเรานะคะ Brightening Cream Gel ของ eves ตัวใหม่ล่าสุด อันนี้ eves ใช้จริงๆนะ นี่เห็นไหม เนื้อจะมีความเป็นครีมเจลบางเบา ครีมเจลอันนี้นะคะ base ของเราไม่ได้มาจาก base สังเคราะห์นะคะ แต่เป็น base จากธรรมชาติ มาจาก olive oil นะคะ ที่ค้นพบว่ากรดไขมันของเขานะคะ มีความใกล้เคียงกับกรดไขมันของผิวเรามากที่สุด ฉะนั้นเวลาครีมเจลที่ได้ออกมาเนี่ย เนื้อเขาจะมีความบางเบา แล้วก็เข้ากับผิวเราได้ดีมากๆนะคะ และอีกทั้งนะคะ เขายังมีนวัตกรรม Liquid Crystal ด้วยค่ะ ที่เวลาเราทาไปกับหน้าแล้วเนี่ยเขาจะพาสารสกัดสำคัญนะคะ เป็น whitening ทั้ง แปด ชนิด ซึมซาบลงสู่ผิวได้เร็วกว่าเดิม และที่สำคัญ ตรงไหนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆนะคะ เขาจะพาสารสกัดเหล่านั้นนะคะ พุ่งตรงไปยังฝ้ากระจุดด่างดำเลย ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมครีมเจลของอีฟถึงเห็นผลไวนะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอีฟโกหก เนื้อครีมเขาจะมีความบางเบาจริงๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทา ที่แขนให้ดู นี่ มันจะมีความบางเบาใสแล้วก็วาร์ปไปกับผิวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทันทีที่เราทาลงสู่ผิวอ่ะ เขาจะเข้าไปบำรุง นอกจากบำรุงแล้ว เขาก็ยังจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูเซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพ อย่างเช่นพวกความหมองคล้ำอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ผิวหน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้น ก็ใช้เป็นประจำเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหน้าแห้งก็สามารถโบกหนาๆได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่หน้ามันนะคะ ก็สามารถทาบางๆได้เลย ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดผิว ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ